<laughs> เปิดประภาคเลยคืออะไร แล้วก็จะเจอกับแมว
อืม
แมวเมียนเนี่ยแมวเมียน
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้อีกหลายวันเลยแหละ เราจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่
อ่า
แล้วก็เป็นที่เสียใจนะครับที่แมวเราไม่ได้ไปด้วย
โอ้แย่ว่ะ ถ้าหากว่าเอาแมวไปได้นี่ รถระเบิดแน่เลย
รถระเบิดแน่นอน
เออ โอเค เราไปทำอะไรบ้างเนี่ย เชียงใหม่เนี่ย
เราไปทำอะไรเชียงใหม่ฮะอย่างแรกเลยกินข้าว
เออ กินข้าวเหรอฮะ
ข้าวเชียงใหม่ ข้าวเชียงใหม่นี่ไม่เหมือนข้าวที่จังหวัดอื่นนะเพราะมีแค่ที่เชียงใหม่
<laughs>
เราจะไปเหยียบถนนที่เชียงใหม่ เพราะไม่มีที่จังหวัดอื่นแน่นอน
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเราก็แล้วเราก็จะไปดูหินที่เชียงใหม่ เพราะว่ามันมีที่เชียงใหม่อย่างเดียว
ใช่ มีที่เชียงใหม่
เออ
โอ้
นี่คือแมวจังหวัดแพร่เว้ย
นี่แมวจังหวัดแพร่ถ้าอยู่เชียงใหม่เป็นแมวเชียงใหม่
เออ อ๋อ
อ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนอยู่ในรถเลย แง่ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักเชียงใหม่แล้ว ดูบ้าน บ้านพัก อ่า เออ เข้าไปดูดีกว่า มันมีอะไรยังไง อันนี้ก็เพิ่งมาถึงเลย มาเราไปกันเถอะ สวัสดีครับคุณบอสครับ จะเอาอะไรมีหลังสีแดงกับสีฟ้า เอาอะไรบอส ถูกโฉลกสีอะไรล่ะ โอ้โห
อ่ะจะเอาห้องไหน แต่ห้องนู้นพื้นสวยนะ
เอานี่นี่มันต่างกันยังไงอะ
อ่ะพื้นเขียว
ไหนขอไปดูในห้องหน่อยนะบอส
ห้องเล็กนะ
ๆตอนเล็กพอกันนั่นแหละ
โอ้ ก็นิดๆหน่อยๆมีทีวี
แล้วแค่นอนอ่ะ
มีตู้เย็น มีแอร์ เออ เอาอะไรมากไว้บอสฮะ
แล้วเดี๋ยวเย็นๆก็ไปเดินย่ำน้ำเล่นกัน
เฮ้ยเนี่ยมันมีนี่ด้วยนะเนี่ย
เออ
แม่น้ำ
ลำธารลำธาร
เออ นั่นแหละเหมือนกัน
นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
<laughs> ยินดีรับสู่รายการมาม่าทราเวลเลอร์
มาม่าพาไป
เออ เออ มาม่าพาไปก็ได้ เออ
เฮ้ยเขาท่าเขาท่า น้ำเย็นน้ำเย็น
ฮะ
น้ำเย็น
เอ้ย กล้องกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกล้องมาแพง เดี๋ยวได้ซื้อใหม่แน่ แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ชมพูชมพูนั่นน่ะ เหมือนเหมือนกระสอบอะไรสักอย่าง
เออ เหมือนเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ผ้าใบ เออเหมือนกระสอบ
<laughs> เหมือนกระสอบ เนี่ยแล้วมันก็มีไง ชมพูชมพูอะหน้าแม่เลยอะ
อืม อืม
เห็นไหม
อืม ตอนเย็นมานั่งแช่น้ำเนี่ย
อ่า เอาไอ้บอสโซนโซนอีกแล้วโซนอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ยบอสถ่ายรูป
เออ
เนี่ย โอ้มีการถ่ายรูปด้วย แมวกล้องจุ่มไปเลยล่ะ ทำไมรุ่นใหม่นี่มันจะกันน้ำไหมวะ
กัน
กันน้ำเออ
กันน้ำออก
รุ่นรุ่นใหม่นี่กันน้ำออกยัง
เราใช้คนละครึ่ง
นี่ดู อันนี้น่าจะเป็น หน้าบ้านใช่ไหม แต่จริงๆควร จะให้ประตูอยู่ด้านหน้าไหม เออ เพราะว่าหลังอื่นเนี่ย หลังอื่นประตูเขาก็อยู่ด้านหน้า อันนี้นี่คือเป็นทางนะ แม่แม่คิดว่ายังไง
โอเค
ว่าว่าประตูเนี่ย อย่างเนี้ยมันควรอยู่ด้านหน้าไหม
อ๋อ
สมมติอ่ะสมมติว่าเนี่ยเนี่ยหลังอื่นๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นทางอย่างเงี้ยไอ้นี่ด้านหน้าควรจะเป็นประตูไหม
ไม่พอดีเขาบอกลบ
หรือว่า
อ่าคือคือคือตามตามไอเดียเขาคือแบบว่าเปิดมาแล้วเจอลำธารอยู่หน้าบ้านก็โอเค
หรือว่ามันล่มกว่าด้านหลัง อ๋อ เอาโอเค อ้าวไอ้บอสขนของอู้งานอยู่นั่นน่ะมึงอะปล่อยให้ไอ้บอสมันขนของกันก่อนนะ เราก็จะมาดูด้านใน เออ อ่า มีอะไร กาติกน้ำร้อน มีการน้ำร้อนดูห้องน้ำด้วย จิจี้ ห้องน้ำ อืมเครื่องทำน้ำอุ่น จะอุ่นขนาดไหนกันเชียววะ นี่ เออ ไม่ไม่มีปลั๊กไฟด้วย เดี๋ยวชาร์จเล่นมือถือในนี้แม่งเลย
ที่พักมีสมาร์ททีวีด้วยหรือเปล่าไม่รู้ อ่าใช้ไปก่อน
มาดู
กูก็ไม่รู้ว่ามันใช้เป็นสมาร์ททีวีหรือเปล่า กลับกันกลับกัน
กลับยังไงว่าปุ่ม return มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อปุ่ม return นี่นี่ นี่ มีอะไรแอปพลิเคชัน
ในการใช้แอปพลิเคชันหรือเปล่า
นี่ไง
ลองกดเข้าไปดิ
ปึ้ง ทำอะไรครับเนี่ย ขอไฟ
ย่างกุ้ง ย่างกุ้งครับวันนี้
ย่างกุ้งอ่ะ
ประเทศพม่าครับ
<laughs> นี่เราอยู่เชียงใหม่นะ โอ้ยโอ้ยควันควันควัน อื้อหือ
อันนี้ถือว่ามาปิกนิก
อ่า เนี่ยดูบรรยากาศรอบๆวันนี้มีลำธารมีน้ำ มีมีน้ำตกตรงนู่นนุ่น แล้วก็มีบรรยากาศเป็นบ้าน หลังน้อยๆข้างๆก็เป็นป่าอย่างเงี้ย เป็นป่าต้นสนไงเหมือน In Silence ไงสักพักก็มีผีออกมาจบเลยนะ บอสไปช่วยพ่อก่อไฟไป ไปกินอยู่ได้
เขาบอกโอเคแล้ว
โอเคแล้วฮะ อะไรวะ
เราขอแนะนำนวัตกรรม อ่ากล้องน้ำที่ที่สุดในโลกตอนนี้
อ่ะฮะ
เปิดธรรมดาไม่ติด นี่ คุณสามารถยิงไกลได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร
มันสิบกิโลเลยเหรอ
อย่างแรกต้องเล็งกันเริ่ม
อ๋อต้องต้องเลง
นี่นี่กรอกน้ำไม่ได้ไม่ใช่สายยาง
อือหือ ก๊อกน้ำโดยตรงจะบ้าเหรอ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยบอสบอสแต่พี่ว่าเขาคิดมาแล้วว่ะ
เขาคิดมาแล้ว
นี่เขาคิดมาแล้วว่าให้รดน้ำต้นไม้เฉพาะต้นนี้เท่านั้นเว้ย
อ่านี่ตรงๆ อ่าเบา
นิดนึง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 
ๆนี่
เออนี่ไง โอ้โห
นี่อ่ะ
ฮะ พอแล้วไอ้บอส
เขาคิดมาแล้ว
เฮ้ย genius
โอ้ นี่ไม่ก็น้ำไหนในโลกทำได้อย่างงี้มาแล้ว อร่อยแล้วก็วาง
เอออุ้ย กล้องแม่งไม่โฟกัสกุ้งนะไปโฟกัสหญ้า แหมซื้อมาแพงไม่แรงได้ไง
ต้องเขาต้องแยกแบบทั่วถึงต้องอย่างนี้
เอาปัชเยด้วย
มันใกล้ไฟไปไหม
เออมันจะเผา
ขอบขอบมันไม่โดนอ่ะ
มันจะเหมือนมันจะเหมือนเผาบ้านมึงอะวะ
แต่คนนี้กำลังกินนะครับ
ลองท้อง
เอาลองกลับด้าน
กลับด้านเด้อ่ะ
กูขอก็อย่าหกนะหนึ่ง เฮ้ยมันมี YouTube ด้วยครับทุกคน
เอาเอาละวันนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่
ไปลองลอง search ช่องตัวเองกัน
ไม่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 เจอไททันเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ ปึ๊บเอาภาษาอังกฤษ มีอะไรอ่ะอ่า เอ็น ซี เอส นะ N C S ปึ๊บ แล้วก็กด Enter ไม่แสดงว่าเครื่องนี้ก็ต่อเน็ตอยู่หรือเปล่าอ๋อเมื่อกี้เราต่อเน็ตไปแล้วนี่
ใช่
ใช่ไหม มันต้องขึ้นใช่ไหม
เราโหลดกันโหลดกัน
มันต้องขึ้น
มันโหลดอยู่มุมขวาบน
เฮ้ยได้ไง
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย YouTube
เฮ้ยมีอยู่มีมีทุกอย่างเลย
เฮ้ย
มีทุกอย่างเลย Jesus
Jesus
โอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกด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 อันนึงกดอันนึง
อะไรนึงอะไรนึงมี spectator spectator เฮ้ยไหนอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เราต่อ Wi-Fi แล้วนี่หว่า
อ๋อ YouTube ก็รู้แล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเป็นเว็บเลยเฮ้ยมีเป็นเว็บเลยมันมีเป็นเว็บเลยมีเป็นเว็บเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิลลี่ วิลลี่ ดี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 โอ้โห
นี่ไง YouTube เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะหาเจอไอ้เช็ดเป็ด
แสดงว่าเข้า Netflix ได้นี่
ได้ เน็ต
ทำไมเขาต้องเรียกว่า Netflix วะ
ทำไมไม่เรียกว่า Netflix หรือ Netflix ไปเลย
เออ
ใช่เล่นวิดีโอนี้ใช่ เล่นสิว่า บักหานี่
กำลังโหลด
อ๋อถ้าหัก
เฮ้ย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  อ้าวเน็ตกูไปแล้ว
เน็ตกาก option ปรับเสียงปรับเลือกฉากเนี่ย ปรับ เลือกฉาก สองร้อยสี่อะไรยี่สิบสี่ พี สิเอ้ยมีเกมเลยวะ กูไม่เล่น <laughs> โอ้ไม่เล่น ตึงตึงโอ้ภาพแตก
อุ้ยแสดงว่าก็ใช้ได้นี่
ตึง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 โอ้
มันต้องเน็ตดีๆอะ
เออต้องเน็ตดีๆเพราะว่าอันนี้เน็ตมัน H บวกไปแล้วอ่ะ คือมันไม่ใช่ สี่จี แล้วอ่ะคือมัน drop เป็น H บวกอ่ะ ตึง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 โอ้กูฟังอยู่ทั้งวัน
มี Netflix ไหม Netflix Netflix
ไปไปไปถ่ายคลิปไป
เฮ้ยเฮ้ยหมานหมานสวัสดีตอนเช้าครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับน่าเละมากเลย
น่าเละเลยเหรออ๋อแต่ปกติก็เละอยู่แล้วนี่นอนหลับสนุกไหม
อ่าเราสนุกไหม
นอนหลับสนุก
เออนั่งดู Netflix ทั้งคืน สุดยอดไปเลย แม่ทีวีดันต่อเน็ตได้ด้วยเพลินเลยกู
อ่ะแล้วปกติต่อเนี่ยไม่ได้เหรอ
มันได้ที่ไหนละบ้านเราอะบ้านเรามันเก่ากึกแล้ว
<coughs> อันนี้ต่อได้เหรอ
อือฮึ
ไอ้อยากเปลี่ยนเนี่ยแปดพัน
บ้าน <laughs> ทีวีแปดพัน
สมาร์ททีวีดู YouTube ได้ ดูหนังได้ด้วย
อ๋อแล้วอย่างบ้านเราไม่ใช่สมาร์ททีวีใช่ไหม อ่ะมันต่อเชื่อมจากกล่องไม่ได้เหรอ
โง่โง่ทีวี ไม่ได้
อ๋อต้องเป็นสมาร์ททีวีแล้วนั้น
ใช่ถ้าเป็นสมาร์ททีวีก็คือต่อสายแลนเข้า
ห้าสิบห้านิ้วแปดพัน ห้านิ้ว
ห้าสิบห้านิ้วแปดพัน
เออ
มันถูกขนาดนี้วะนะ
ไอ้สมัยนี้มัน
โอ้ยมันถูกถูกแบบถูกถูกถมเถเลยแหละ
เออใช่ถูกมาก ดูหนังอย่างมันเลยใช่ไหม
เออจะดูอะไรอ่ะจะดูอะไร YouTube อ่ะ
แล้วต่อ YouTube ต่ออะไรได้หมดใช่ไหม
ได้หมดเลย
Wi-Fi เออเขาท่าดิเปลี่ยนจากนั้นไหมล่ะ
โอ้โหอุ้ยมีหมอกนี่เห็นไหม ขาวๆตรงนู้นนะเป็นเป็นหมอกนะ เออไม่ใช่ควันใครเผาอะไรอีกนะ แย่เลยนะ อะไรนะบอส
ฝุ่นมัน มาช้าหน่อยเน็ต delay
อ๋อติดโควิด
เน็ต delay ฝุ่นเลยมาช้า
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจไปไป
ฝุ่นเน็ตช้าติด delay
ไปไปอยู่ข้างล่างกันเถอะไปอันนี้มีบันไดน้อยๆอือ ไหนขอลองเอามือไปแช่หน่อยสิ เฮ้ย โอ้โหเอ้ยแต่ เฮ้ยแต่มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นว่ะ กูตักอาบได้นะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้เย็นขนาดนั้น คือตอนเช้านึกว่าจะเย็นนะแต่มันไม่ใช่อ่ะ มันออกแบบ มันมันมันเหมือนน้ำเย็นออกมาจากเครื่องทำน้ำอุ่นอีกทีนึงอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย เหมือนมันแบบคล้ายๆเหมือนน้ำธรรมดาไปแล้วอ่ะ น้ำธรรมดาค่อนเย็น
นี่กาแฟมื้อเช้าเป็นไงบ้าง
จุดติดก็โอเคละจะถามทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ
อยากรู้ไงว่ามันเผาไหม
อยากรู้
<laughs> เรามือแตะดูดิ
เออเออมันไม่เผา
เรามือแตะดูดิเป็นไงบ้าง
นี่ไงเนี่ยมันจะออกแบบ เหมือนมันคล้ายๆเหมือนละลายอ่ะ
เฮ้ยมัน เออ
ละลายละลายด้วยอะไรป่ะมันเป็นน้ำตาล
อืม
ก็ละลายดิ
ก็ละลายดิโง่
น้ำตาล
<laughs>
อ่า แม่ดันดันด้วย
อ่ะดันดัน
อ่าเอาลง
เฮ้ยเฮ้ย
พอเหลือเชฟแล้วมันเบาเลยอ่ะ
นั่นก็สตรอเบอรี่นั่นก็สตรอเบอรี่นี่ก็สตรอเบอรี่ไอติมสตรอเบอรี่
ขวดเปล่าอยู่ไหนป้าไม่คิด
บอสต้องอยู่หลังสุดอะถ้า
หน้าสิ
หน้าสิหน้าสิ
อยู่หลังทำไมล่ะ
อ่าโอเคอ่ะไปไปไป
ค่ะ
โอ้โหมัน ค่อยๆค่อยๆ
แล้วพ่อเหรอไฟฉายพ่อเหรอ
ลูกก็อยู่ที่บอสนะ
อืมนั่นแหละ ต้องนั่งลงไป
โอเคเย้ ไปด้วยกันจ้ะสนุกดี
โอ้โห
ไม่กลัวหรอก
มันเขามีที่เกาะไม่เป็นไรหรอก
ไหนไหน
เดี๋ยวเปิด flash ด้วยดีกว่าเออนี่แหละ เออ ไอ้นี่มี หินที่เขามาตั้งไว้อะ อือหือ เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่อะนะ นึกว่าเข้ามานี่มันจะมืดซะละ อืม เฮ้ยมีถ้ำลงไปอีกเหรอ โอ้โอ้ โอ้อันนี้ชันน่าจะชันกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
อ๋อ
มีตรงไปอีกเหรอ่ะ
อ๋อมีทางลงไปอีกเหรอ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นม
ไปลึกเลยีนะ
มีต้นไม้ด้วยมีต้นไม้มีต้นไม้ เห็นไหมนะ
นี่เป็นพระธาตุอยู่ตรงนั้นนะนะ
อ๋อมีต้นไม้อ๋อ
สวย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 
หรือเปล่าวะไม่ใช่อ่ะนั่นจะเป็น
นี่ไงคือคือทางลงจะเป็นอย่างนี้
โอ้เนี่ย
เป็นหินเป็นหินยอกหินย้อย
อืม
<laughs> ตัวกาชา เฮ้ยวันลองส่องส่องไฟไปด้านหลังนี่เลย นี่ต้องต้องต้องปิด flash เอาปิดกับเปิดไม่ต่างกันเลยเว้ย <laughs> นี่
เป็น
อ๋ออันนี้เป็นเลเซอร์ที่ เอาไว้ทำความสะอาด บ้า นี่นี่โอ้ อือหือ
นั่นดูจากการกระจายตัว
นี่ นี่ นี่ดีดูดู ส่องไปข้างบนนะวัด โอ้โหโคตรสวยเนี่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 ยส่องไปข้างบน
แต่ตรงนี้จะเป็นระแหงระแหง
นี่นี่โอ้ เออต้องส่องไปที่มืดๆอะวัดเออนี่นี่นี่เออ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 โอ้โหโอ้บอดบอดดูในกล้องสวยมากเลย
อืม
เออโหดูในกล้องโคตรสวยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า
อืมก็ได้
เฮ้ยสวยมาก หืม <laughs> นี่มีอะไรไดโนเสาร์อ่ะ ไหนมันไดโนเสาร์ยังไงวะ มันก็มีป้ายไดโนเสาร์ นุ่นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ อ่ะบอลลงมาแล้วเว้ย ด้านซ้ายนี่มีไม้สักพันปี ด้านขวามีหัวพญานาค นี่
เวลาเขามองเขามองไงวะ
ไม้สักพันปี นั่นเด็ นี่มีไม้สักพันปี
เออเวลาเขามองเขามองไง
นั่นเด็ ก็เนี่ยมันมันก็เหมือนไม้ใช่ไหม
ไออันนี้มัน
ไม่รู้เด็
ไอดาวพฤหัสนี่หว่า
ดาวพฤหัส
แต่เปิดไฟดูมันจะเป็นคลื่นๆดาวพฤหัส
นี่ เอออันนี้มันเหมือนมันเหมือนดูไม้อะ
แต่เป็นชั้นหิน
มันเหมือนเป็นรูปไม้นี่มีพญานาค
อ้าว
นี่
ไม่ได้ลูกนี้
ไม่รู้เด็แล้วทำไมอันนี้มันเป็นรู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 วะ เอาละครับสวัสดี ตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง เมื่อวานไป ซื้อของที่ถนนคนเดิน แล้วก็ได้เจ้านี่กลับมา <laughs> หลายคนคงรู้แล้วว่าเป็นอะไรนะ เออ อันนี้ไปซื้อตอนเออไปแข่งไอ้หุ่นยนต์นั่นน่ะหลายคนน่าจะรู้ละเพราะว่าตอนนั้นเคยไลฟ์เดี่ยวไปละเสื้อโจโจ้ กับเสื้อทันจิโร่ <laughs> อืม ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยเออ เนี่ยยัง ซีลยังอยู่ห่อแบบอย่างดีเลยอ่ะ อ่าซื้อมาเท่าไหร่เหรอไม่บอก ไม่บอกไม่บอก แกะออกมาปึ๊บ นี่ <laughs> อิ๊ชเอาใส่ผิดเออนี่ไงโอ้โห
เอาไปกินข้างนอกดูมา เฮ้ยแล้วเสื้อนี้มาจากไหนเนี่ย ฮะ
ฮะ
เสื้อมาจากไหนเนี่ย
ไปซื้อมา เฮ้ย ไอ้โคตรเท่ ไอ้เท่จัด
มันเสื้อผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อเหรอ
ทันจิโร่อ่ะไม่รู้จักเหรอ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
หน่วยพิฆาตอสูรเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
เท่
มามามา โอนกินกาแฟแล้วน้ำกำลังร้อน
โอเคไปละเดี๋ยวไปกินโอวัลตินกาแฟ ไงพ่อ
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอด โอ้โห
ๆมันไปซื้อเสื้อมาเมื่อวาน
ฮะ
ไปซื้อเสื้อมาเมื่อวาน
เมื่อเมื่อเมื่อวานที่ไปกับไอ้บอสอะแอบไปซื้อเสื้อมา
อ่ะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้
มันของลิขสิทธิ์พ่อมันก็มันไม่ใช่เสื้อโง่ๆที่ใส่ปัจจุบันนี่หรอก
เรามาเล่นหมาฮอตกันดีกว่า
เฮ้ยจริงๆไอ้จริงๆมันมีจริงๆมันมีแบบเยอะมากเลยนะ อะไรซื้อตัวนี้มา <laughs> นี่ นี่โจโจ้ นี่ทันจิโร่ นี่ไอ้โง่ เข้าใจไหมแม่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่โจโจ้ นี่โจโจ้
อืม
ตัวตัวนี้คือโจโจ้ นี่คือทันจิโร่นี่คือไอ้โง่ <laughs> ว้าวสนุกจริงๆสนุกจริงๆ เออเฮ้ยเดี๋ยวลองให้แม่ใส่หน่อยดีกว่าแม่ใส่ไหม
แม่ใส่จะเปิงกว่านะ
เออต้องใส่ เออนี่แม่จะกลายเป็นหน่วยพิฆาตอสูรแล้วเนี่ย
มา
ไปเลย
มันต้องมันต้องแม่ใส่
เออจริงๆมันมีของผู้หญิงเลยนะ
ใช่ก็ใช่ไง
แต่ว่าส่วนใหญ่หน่วยพิฆาตจะเป็นผู้ชาย นี่จะเท่ โอ้หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่เลย โอ้
ได้อยู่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  ได้อยู่
อือหือ
อุ่นเลยนะเนี่ยอุ่น
อือหือ
อุ่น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  เอาของในตู้เย็นออกมายัง
<laughs> ดู ดูดูไปดูมานี่ก็ลายตาเหมือนกันนะเนี่ย
ลายตาดิ
อันนี้เหรอเจ็ดสิบบาทยังไม่ซื้อเลย
อ้าวโอ้ดูถูกดูถูกหน่วยพิฆาตอสูรได้ยังไงกัน
ของจริง
เอ
เออ
อ พ่อใส่รอเลยอะรอเท่เลย
ยี่ขี้
จ้า
สวยพิฆาตอสูร
โอ้ซื้อไม่ได้ไงบาทเนี่ย
ก็จะซื้ออะ
โอ้ใช้เงินไม่เป็นจะเชฟ
ก็เนี่ยอุ้ยมันหาซื้อยากมากเลยนะ
โห ลายสกอตเนี่ยไปเล่น
เฮ้ยเอามานี่เอามานี่เฮ้ย สวัสดีตอนเช้าวันสุดท้าย อ่าอันนี้มาอยู่อีก อ่าที่พักหนึ่งนะ จะเป็นที่พักแบบ คล้ายๆบังกะโลเล็กๆอ่า เราไปดูในห้องกันดีกว่า อันนี้เพิ่งตื่นเช้ามาอากาศแม่งโคตรหนาวเลย เออ <laughs> ถ่ายซิใครนอนอยู่ตรงนั้นเอ่ยอืม อันนี้ก็เป็นห้องแบบเล็กๆนะ ไม่ได้มีทีวี อ่า มีพัดลมตัวเดียว ไม่มีแอร์นะ แต่แบบหนาวมาก อ่า ห้องน้ำดูห้องน้ำหน่อยดีกว่า ปึ๊บ นี่ อ่า เป็นห้องน้ำแบบ อืม เล็กๆนะ สไตล์บ้านๆ นี่ จริงๆเขามีแปรงสีฟันให้ด้วยนะ เออ ดีเหมือนกัน เยี่ยมไปเลย ไป เราไปดูข้างนอกกันดีกว่า ตื่นมาพังเลยคืออะไร เราก็จะเจอกับสนามหญ้ากว้างๆ เออ อันนี้พ่อกับแม่นอนหลังนี้ จริงๆมันมีสามหลังอ่ะ อ่า โอเค เราไปดูด้านหลังกันดีกว่า รู้สึกว่ามันจะมีน้ำนะนะ เออ อันนี้สายน้ำน่าจะต่อกับที่พัก ที่เราพักตั้งแต่วันแรกนะนะ เฮ้ย น้ำใสมาก เออ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าไม่มีพวกเศษกิ่งไม้ก็เนี่ย มันก็จะดูดีเลยนะ เนี่ยพวกแบบ เป็นหญ้ารกๆเนี่ย เออ ถ้าหากว่าไม่มีนี่ก็ สุดยอดเลยนะ สวยงาม